บราโวบราโว ฝีมือนายน่ะก็ดีเหมือนกันนะ แถมเรื่องการร้องเพลงก็ พอใช้ได้ อาจจะต้องปรับปรุงอะไรอีกนิดหน่อยนะ แหม ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
ใครเนี่ย
ว่า ลืมกันซะแล้ว เคยเป็นตัวผมเองแท้ๆน่าเศร้าใจนะ ที่ลืมกันได้อะ เอาเถอะเอาเถอะ งั้น ขออนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งนะครับผม นายจักรินทร์สุขสม เป็นตัวละครหนึ่งที่ คุณและรุ่นพี่ของคุณเนี่ยเคยสร้าง ก็ไม่ต้องบอกนะว่ารุ่นพี่คนนั้นคือใครอ่ะ
อ๋อผมรู้แล้ว พี่แมนเคยบอกอยู่ character ที่อยู่ในหนัง อะไรสักเรื่องนั้นแหละใช่ไหม แหมเป็นเกียรติของตัวผมจริงๆเนี่ยที่ได้ เจอตัวละครที่เขียนและเคยเล่น
ก็นับเป็นเกียรติของผมเหมือนกันนะ ที่ได้เจอคุณเนี่ย ถ้าไม่มีคุณมา สร้างสีสัน ผมก็คงได้เป็นแค่ตัวละครบนหน้ากระดาษแค่นั้นแหละ
ผมว่านะ เรื่องนี้มันก็ไม่ได้เป็นแค่ตัวผมได้คนเดียวหรอกเพราะสุดท้ายแล้วคนเขียนมันก็ต้อง มีคนช่วยตัดต่อมีคนช่วยนู่นช่วยนี่ช่วยนั่นสุดท้ายแล้วถ้าเกิดผมไม่ได้พี่แมนเนี่ย ทุกอย่างก็จบอยู่ดีป่ะ
พูดดีๆพูดดีๆน้อยคนนะ ที่มันจะพูดแบบคุณน่ะ ส่วนใหญ่นะเว้ย ในโลกของผมอะ แม่งมีแต่คนพูดเอาดีเข้าตัวทั้งนั้นแหละ ผมภูมิใจนะ ที่คุณเล่นเป็นตัวของผมเองอะ มีความคิดแบบเนี้ย
ว่าแต่โลกของคุณเลย โลกของตัวผมเองเนี่ย ผมว่า หลายๆคนต่างเติบโตบางคนไปได้ดิบได้ดีบางคน ก็ไปติดยงติดยา บางคนก็ล้มหายตายจากไป โลกจริงของผมมันก็ ไม่ได้ดีไปซะทีเดียวนะ
นั่นสินะ คงจะขึ้นอยู่กับเวรกรรมแล้วล่ะ ถึงเวลาที่ผมต้องไปแล้ว แต่ก่อนจะไป ขอพูดอะไรอย่างแล้วกันนะ จง ตั้งมั่นแล้วก็ตั้งใจ ทำในสิ่งที่นายชอบและนายรัก ฉันไม่รู้แล้วว่าตัวละครไหนที่นายจะได้รับบทอีก หรือแม้กระทั่งนายอาจจะต้องรับบทฉันไปอีกสักพักใหญ่ๆแต่ ศักยภาพของนายน่ะมีคนนึงมองเห็นอยู่นะ แล้วเขาก็มั่นใจในตัวนายมากๆด้วยนะ ดีใจแทนนายจริงๆที่มีคน แบบนี้อยู่ข้างกาย แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้ว ฉันก็คงพูดไม่ได้หรอกว่า ทั้งหมดมันเกิดขึ้นได้ยังไงหรือว่าอะไรแต่สุดท้ายแล้วนะ ฉันว่า รุ่นพี่นายมองเห็นอะไรบางอย่างในตัวนายและจำไว้เสมอ นายก็คือฉัน แต่ก็คงเป็น นายในอีกสักเวอร์ชั่นหนึ่งนี่แหละ ก็ ไม่รู้สิฉันเคยได้ยินรุ่นพี่นายพูดอะไรเกี่ยวกับ อะไรทำนองเนี้ย ยังไงก็เถอะฉันหมดเวลาแล้ว ต้องไปก่อนนะ โชคดีแล้วเจอกัน
ฉันคือนายนายคือฉัน เอาเถอะ ไม่ว่าใครจะเป็นใครก็ตาม ฉัน จะทำคลิป ทำหนังทำหลายๆอย่าง ให้คนที่ฉันรัก อย่างเต็มที่